โอเคก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีกัน MAXMA Channel คือวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำเกมเศรษฐีที่เป็นของเกาหลีไปละ แล้วที่จะมาทำของไทยกันซึ่งเรามีเพชรทั้งหมด สองพันหกร้อย ก็ตามแรกแต่ทีนี้ก็ได้สุ่มไปละกล่องหนึ่งกล่องสองร้อยเพชรเนาะก็เหลือ สองพันสี่ร้อย คือมันเป็นอีเวนต์ของจูนี่กับจูนูนั่นเองนะ มาดูซิว่าเราจะได้กันหรือเปล่าถ้าไม่ได้คือเลิกเล่นแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคก็กิจกรรมก็คือง่ายๆนะครับเอาของวัตถุดิบอะไรอย่างนี้มาสุ่มเออเล่นง่ายอยู่นะเว้ย อ่ามาลองมาลอง เดี๋ยวนะ ต้องมีไอเทมเป้าหมายอ่ารับได้ ลูกบาศก์จี้เครื่องราง top สามแบบเลือก S บวก อืม อ่ะอ่ะมาลองเล่นดูก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ก็เราจะไปที่ร้านค้าเพชรเนาะแล้วก็ไปที่สุ่มแล้วก็เลือกนี่ มีโอกาสได้เป็นการ์ดตัวละครเลยนะ อ่ะ คือตอนนี้เรามีตังค์ทั้งหมดหนึ่งล้านเนาะก็จะเอาไว้แบบว่าอัปเกรดการ์ดด้วยอะไรด้วย โอเคเรามีโคมไฟระดับสองแล้วเนาะก็เก็บอีกอันนึงเอาหาระดับสามก่อนคาดว่าอีเวนต์นี้อีเวนต์นี้น่าจะไม่เกิน สองพัน คาดว่าอย่างนั้น นะขอร้องตังค์จะไม่เหลือแล้ว อ่าได้โคมไฟอันหนึ่งมานะ ผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อเต็มเลยอะ โคมไฟสองกับหนึ่งนะโคมไฟสามยังไม่ออกเนี่ยมันชอบออกยากโคตรเบื่อเลย เนี่ยออกแต่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง โคมไฟสามไม่ออก โอ้โห กูช็อกเลย เฮีย ไม่ได้ไม่ได้ดูดิ โอเคทุกคนเราปิดคลิปแค่นี้แหละพอละ โอเคโอเคเพิ่งสังเกตตรงนี้นะงั้นเรากลับมาสุ่มอีกรอบนึงแล้วกันให้โอกาสเขาก่อนเผื่อเขาจะได้นะ เออเราให้โอกาสนิดนึง รอบนี้เราให้โอกาสก่อนเราจะสุ่มผีเสื้อเราไม่ได้สุ่มเขาเรียกว่าอัปเกรด ก็จะใช้เป็นการวัตถุดิบเก่าๆที่เราเคยเสียดูดิ อันนี้ที่พูดมาทั้งหมดในคลิปที่แล้วไม่ได้พูดเล่นนะที่แบบว่า เสียเพชรเยอะๆแล้วแบบได้วัตถุดิบอย่างเงี้ย อันนี้คือความจริงนะไม่ได้พูดเล่นไม่ได้โกหก นี่ไง เต็มเลยเห็นไหม ได้หนึ่งร้อยเพชรมาปลอบใจ ผีเสื้อ ผีเสื้อ แล้วผีเสื้อที่ออกก็คือมีแต่สีฟ้านะทุกคน ไม่ได้แบบว่ามี อ่ะโคมไฟสามออกมาละ ตอนนี้เหลือหาแค่การ์ดทองทอง กว่าจะออกคือยากมาก เนี่ยผีเสื้อหนึ่งยังไม่ออกมาเลย ออกแต่ผีเสื้อสอง เนี่ย ออกยากอยู่เด้อ ก็คือถ้าเกิดเรารวม ผีเสื้อ มันก็จะมีโอกาสได้การ์ดสีทองทอง การ์ดเอสเนาะ วัตถุดิบเอสเออ อืม อ่ะ โอเค มีทั้งหมด ไม่กี่ใบเองนะ แต่ผีเสื้อ ผีเสื้อหนึ่งดาวแบบสีชมพูคือไม่มีเลย อืม เอาโอเค ไม่มีก็ไม่มีว่ะ โอเค เรามารวมกันดีกว่าว่าจะได้ไหม ซึ่งมันก็จะมีโอกาสได้ตุ๊กตาจูนี่กับจูน่านะ แต่อยากได้จูจูน่ามากกว่า เพราะว่าจูน่าเน้นล้มละลาย โอ้โห ให้โคมไฟกูมา อ่ะ มาลองอัปเกรดโคมไฟกันดีกว่า โคมไฟเรามีกี่อันวะ ดูก่อน คืองานเนี้ยขายอย่างเดียวแบบ ขายเหมือนจะขายเลิกเล่นอะ <laughs> เรามีโคมไฟหนึ่งแบบเจ็ดอันเลยนะ งั้นอัพโคมไฟหนึ่งแล้วกัน ใช้วัตถุดิบอันนี้ อู้อู้แต่อัพดีอยู่นะ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง โอเค รวมแป๊บ ก็จะมีโอกาสได้จูนี่จูน่า ได้ควีนอิซาเบล่า แล้วก็มี เดวินอะไรเนี่ย เออ พวกนี้แหละ แล้วก็จะมีการ์ด กระหลงโป้งที่แบบเคยได้เมื่อก่อนอะไรเงี้ย ตัวนี้ตัวนี้ได้ยังวะ เหมือนจะยังไม่เคยได้หรือเปล่า มาเช็คดูกัน อ่าฮะ เหมือนจะยังไม่เคยได้ การพวกเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะคือมันจะเป็นการที่แบบแรเว้ยแล้วเสร็จพอมันตกรุ่นอ่ะมันก็จะอยู่ช่วงท้ายๆแล้วจะเป็นอันที่แบบเราไม่อยากจะได้เท่าไหร่เว้ย อ่ะตอนนี้ก็คือตังค์ไม่พอละ ตังค์ไม่พอไม่ใช่อุปสรรคเว้ย ขายลูกเต๋ากิน สิ่งสุดท้ายคือการขายลูกเต๋ากินแล้วคือลูกเต๋าตำนานเพียบ ลูกเต๋าตำนานคือเยอะมาก อยากขายไหมก็ไม่มีการ์ดอะไรขายบ้างเนี่ยวะ การ์ดส่วนใหญ่ก็เป็นการ์ดตำนานเหมือนกันนะที่ที่ไม่ขายอ่ะ จะขายการ์ดที่ซ้ำแล้วกันเนาะ ไม่ไม่มีซ้ำอีกด้วยอ๋อมีมี นึกว่าแบบ คือการ์ดเราก็จะคัดขายนะเราจะแบบว่าขายเฉพาะอันที่แบบเรามีซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ อ่ะอันนี้ซ้ำ คือเก็บการ์ดไว้เยอะมากการ์ดตำนานบางคนก็อาจจะงงว่าจะเก็บไว้ทำไมวะอะไรเงี้ย <laughs> เป็นของ rare คือเคยมี ไอ ดี ไลน์ก่อนแต่เก่าแบบเก่ามากเลยนะแต่ก่อนแต่ไม่ได้ผูกกับบัญชีมีเมโลดี้นะ ชื่ออ่าไม่ใช่เมโลดี้สิ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อะชื่อเมโลดี้ ไม่ใช่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เอ เค บี ทุย แต่เมื่อก่อนมันโหดมากเลยนะ ชอบมาก ตอนนั้นอยู่ป หกเองอะ มันเป็นการที่โหดมากสมัยนั้น โอเคเรื่องขายลูกเต๋ากินแล้วแหละเพราะตังค์ไม่มี จะขายอันไหนดีวะคือลูกเต๋าพวกเนี้ยมันก็แบบแทบไม่มีให้เห็นเลยนะดูดิ คือที่เห็นตอนเนี้ยนะทุกคนมันคือลูกเต๋าแรหมดเลยแรแรแร ฮะ ใคร ทำไม ชอบสะสมของเก่านะจะหาว่าโง่เลยไม่ได้โง่ ฉลาด จีเนียสรู้คนรู้ไว้จีเนียส มันหนักใจว่ะมันจะขายอะไรได้บ้างวะเนี่ย อัปเกรดโอเคอัปเกรดก่อนก็ได้มา เอ่อ โคมไฟหนึ่งละกันอีกสักหน่อย โอ้ย save ตังค์ได้ดีมากคือเราต้องพยายาม save ตังค์อะตอนเนี้ยเพราะว่าตังค์มันจะหมดแล้ว โอ้ จะบอกก็ต้องขายลูกเต๋าจริงๆลูกเต๋ามากี่บาทวะดูก่อน ถ้าสมมติเราขาย หกแสนเนี่ยก็ไม่พอยาไส้อีกอะ ลูกเต่าแลอีก อันนี้ก็แลผีเสื้อ อันนี้ก็แลอีก งั้นขายน้องวัวแล้วกันเนาะ ขายดีไหมวะ ตัดสินใจยากว่ะทุกคน มาต้องใช้เวลานิดนึงว่ะ ทำไมไม่แจกตังค์เยอะกว่านี้วะ งั้นใช้เพชรซื้อตังค์แม่งเลย ไป คือตอนเนี้ยไม่มีเลยแล้ว คือมัน มัน มันอดอยากอะไรขนาดไหนก็ไม่รู้ โอเค แล้วก็อัปเกรดกันดีกว่า แบบเดิมเลย อันดับคลาส อือหือ เงินไม่พออีกอะ ขาดอยู่ประมาณแปดพันก็ต้องหาตังค์อีก ต้องขายการ์ดกินแล้วแหละตอนเนี้ย อืม โหไม่มีการ์ดให้ขายอีกเฟรนละ อ่ะไปเล่นสิ ตอนนี้ต้องขายการ์ดกินแล้วนะ เพราะว่าเราไม่มีเหลือแล้ว งั้นเราต้องขายการ์ดตัวนี้ อ้อมันมีซ้ำนี่หว่า อ๋อ อันนี้ก็ซ้ำ โอเค ยังพอมีโชคอยู่นะ ที่การ์ดมันซ้ำ แล้วก็อัปเกรด เออ มันออกยากจริงๆว่ะ อย่างน้อยขอเป็นการ์ดแล้วกัน โอเค แล้วเราก็รวมเลยเวลยี่สิบห้าแล้ว คือตอนนี้เรามีการ์ดด้านล่างอยู่ทั้งหมดสามใบแล้วเนาะ มี คูเซีย แรปเปอร์ เอลล่า แล้วก็มีราชินีเพลงร็อกนั่นเอง ก็ยังขาด ไอ้ด้านล่างไม่เอาอีกละ เอาด้านบนดีกว่า ขาดจูนี่กับจูน่าไงสองคนนี้ เออ ด้านล่างไม่เอา เข้าใจปะ โอ้โหเฮ้ย เมื่อก่อนนะโคตรอยากได้ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า ว่าเคยได้ตัวนี้ยัง มันมีคลิปให้ดูอยู่ ไปดูกันได้เลยนะ คลิปที่ได้ตัวนี้ครั้งแรก ตอนนั้นดีใจมาก แต่ตอนนี้คือไม่ละ ไม่ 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 ไม่ต้องการละ ก็ต้องขายอีกไง เพราะมันซ้ำเข้าใจไหม คือเราได้ซ้ำเราก็ต้องขายออก คือเราต้องเทิร์นออก ไงวะ อ้าวหาย ล่างแน่ๆเลย อ้าวไม่เจอ งั้นขอเนี่ยขายลูกเต๋าวัวแล้วกัน ถึงแม้ว่ายังไม่อยากจะขายเท่าไหร่ แต่มันก็ต้องจำเป็นแล้วแหละ เพราะสุดท้ายเราก็เล่นแค่ลูกเต๋าเดียวเว้ย เราไม่ได้แบบ เราไม่ได้แบบว่าเล่นแบบสิบลูกเต๋าอะไรเงี้ย แต่อันเก่าก็คือจะเก็บไว้ ยี่ไหนวะ เอออยู่นี่ โอเค ราคาหนึ่งแสน คือจะบอกว่าการพวกเนี้ยมันตกรุ่นหมดแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดใครเล่นแบบก็คือกากแล้วอะ มันไม่ได้แบบมีอะไรดีแล้วอะ อยู่ที่เครื่องรางด้วยส่วนหนึ่งแหละ เออจะว่าการ์ดกากก็ไม่ได้หรอก เครื่องราง มันเป็นที่เครื่องรางด้วยทุกคน บางทีเราโทษการ์ดอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันเป็นที่เครื่องรางด้วย เครื่องรางเราก็กากเหมือนกัน <laughs> โอ้ ตัดสินใจโคตรไวอ่ะ แบบพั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 บ อัปเกรด อ่ะ เอานี่กันนะ ให้มันเหลืออย่างละหนึ่งอ่ะ เออ ตอนเนี้ย โอ้โห เริ่ม เริ่มอัพยากละ เริ่มอัพยากละ มันเริ่มแข็งข้อใส่ละ มันจะเหลือทำแปะอะไรวะ มันเปลืองตังค์ปะเนี่ย โอ้โห เฮีย หมด แพงยิ่งเลย โอเค มา เริ่มถอนละ การ์ดพวกเนี้ย คือเราเริ่มไม่เหลือตังค์แล้วตอนนี้ ตัวไหนก็ได้มาสักตัวหนึ่ง เมียไม่หวังอะไรละ จริงๆ เออ ไม่หวังจริงๆ เหี้ย ทุเรศว่ะ ระดับสอง มันเริ่มอัพยากขึ้นดูดิ เชื่อไหมพอเสียเพชรในเกมนี้หมดปุ๊บไปเกาหลีปุ๊บจะชื่นใจทันทีแบบว่าเออ <laughs> ของเกาหลีคือเยียวยาทุกอย่างได้ เจ็บ อืมยี่สิบห้า กว่าจะขึ้นยี่สิบห้าได้คือตังค์หมดแล้ว เย้ย จากตังล้านห้าดูดิ ความหน้าจอแบบ โอ้โห ได้เซ็ตข้างล่างนี่ครบเลย ข้างล่างนี่คือครบเลยนะ อืม โอ้โห เอาโอเคทุกคนคือ คือไงดีวะ พอเท่านี้แล้วกันนะ การที่เหลือเก็บไว้เอาไว้เป็นแบบวัตถุดิบ อีเวนต์หน้าแล้วกัน อีกประมาณสักสิบปีค่อยเข้ามาแล้วกันตอนเนี้ย <laughs> โคตรเจ็บเลย มีตังค์อยู่สี่แสนห้า อ่ะ เอาไม่ให้หมดอ่ะอันเนี้ย ไม่เอาแม่งเลยตัวละครอะไรนั่นน่ะ แม่ง สิ่งที่หายเลย เสียตังค์ไปสองพันหกเพชร เสียไปสองพันหกนะ คือหมดไปเยอะมาก อีเวนต์นี้ไม่รู้ว่าทุกคนเสียไปเท่าไหร่ แต่คือนี่หมดไปเยอะมาก บางคนนี่หมดประมาณสี่ สี่พันได้เลยมั้งบางคนอะ โอเค เอาก็ผิดอีกเว้ยเนี่ย ก็ไม่พอเหมือนเดิม ขายอะไรอีกดี ดูแป๊บ โอ้โห ลูกเต่า เริ่มมองลูกเต่าแล้ว จะขายดีไหม ขายการ์ดแล้วกัน โทษที ไม่อยากทำภารกิจละ ลิงก์เรื่องอะไร โอเค อัปเกรดต่อให้มันหมดเลย สิบหก อ้าวเฮ้ย เจ็บ ขายกายผีเสื้อแดก <laughs> ไอพวกกาววัตถุดิบขายไม่ได้หรอ เออ นี่ไง มันถึงขั้นไหนแล้วอะทุกคนดูดิ ขายกินแล้วอะ คือก็ไม่อยากแบบเอาอีเวนต์เนี่ยแบบเอาของมาทิ้งขว้างไงก็แบบใช้หมดแม่งไปเลย ถ้าเราอีเวนต์หน้าก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอีกหรือเปล่า ขาดอีกสี่หมื่น ไปถลุงให้หมด ขาย มันก็ต้องมีดวงบ้างเหรอวะใช่ไหม สองใบสุดท้ายแล้วเนี่ย นี่พูดเลยว่าสองใบสุดท้ายแล้วที่จะต้องมาลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ได้ ดูดีข้างล่างแม่งได้สี่ตัวแล้วอะ อืม ทุเรศทุเรศทุเรศพอเลิกเล่นจบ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  <laughs>